สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้ติ่งจะรีวิวซีรีส์ใหม่นะคะ เป็นแนวโรแมนติกสืบสวนระทึกขวัญ มีซอมบี้โผล่มากรุบๆด้วยนะ บอกก่อนนะคะว่าไม่ได้คาดหวังแต่ว่าสนุกเฉยเลยกับเรื่อง Happiness เล่าเรื่องราวของชายหนุ่มหญิงสาวคู่หนึ่งที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ม.ปลาย เขาเติบโตมาเป็นคุณตำรวจสายสืบที่หล่อและช่างสังเกต แต่ก็ดันมีความฝันอยากจะเป็นนักกีฬาเบสบอล ส่วนเธอเติบโตมาเป็นตำรวจหน่วยต่อต้านการก่อการร้าย เธอสวยฉลาดต่อสู้เก่งมากๆ อยู่มาวันหนึ่งเกิดมีคนติดเชื้ออาการคล้ายโรคพิษสุนัขบ้าไล่กัดคอคนอื่น เธอเองพยายามต่อสู้กับผู้ติดเชื้อด้วยจนได้รับบาดเจ็บนะคะ หลังจากนั้นเธอจึงถูกจับมาตรวจหาเชื้อ ในขณะเดียวกันเธอเองก็กำลังจะย้ายไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใหม่บ้านในฝันของเธอค่ะ และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร พวกเขาจะมีวิธีการต่อสู้กับผู้ติดเชื้ออย่างไรบ้างก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะสนุกมากเหนือความคาดหมายมากจริงๆ ติ่งดูแค่ 2 EP ก็คือติดหนักหน่วงมากเลยค่ะทุกคน นางเอกก็คือฮันฮโยจูนะคะอนนี่คนสวยที่ติ่งรักมาตั้งแต่ซีรีส์เรื่อง W two Worlds นะคะ เรื่องนี้เธอพลิกบทบาทมาเป็นยุนเซบอมนะคะ เป็นคุณตำรวจหน่วยต่อต้านการก่อการร้าย สวยเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือต่อสู้เก่งแล้วก็ท่าเดินแมนมากจริงๆนะคะ พระเอกก็คือ parkhyungsik นะคะ ที่เพิ่งออกจากกรมมาก็มาแสดงซีรีส์เรื่องนี้เลย เรื่องนี้เขารับบทเป็นคุณตำรวจสายสืบค่ะทุกคน คือมีแววคลั่งรักมาตั้งแต่ไกลนะคะ ก็คือแอบชอบนางเอกมาตั้งแต่ม.ปลาย ขอนางเอกเป็นแฟนตั้งแต่ตอนแรกเลยอะทุกคน แล้วติ่งชอบนะเคมีของสองคนเนี้ยน่ารักมากๆ คือเขาแค่มองกันพูดคุยกันเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขามีความเป็นห่วงเป็นใยกันมาก เอาจริงๆเนื้อเรื่องเดินไวมากนะคะ แค่เพียง2ตอนแรกคือพระเอกกับนางเอกเขาก็ย้ายมาอยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วจ้า แล้วเขาก็ร่วมมือในการสืบหาต้นตอที่ทำให้คนกลายเป็นซอมบี้นะคะทุกคน ซึ่งติ่งเองอ่ะไม่ได้ดูเรื่องย่อเรื่องนี้มาก่อนก็เลยไม่ได้คาดหวังว่าเรื่องนี้จะมีซอมบี้ พอมีซอมบี้ก็เฮ้ยมันสนุกเฉยเลยทุกคน ซอมบี้เรื่องนี้ไม่ได้เป็นตลอดเวลาคือเป็นๆหายๆ แล้วก็เวลาจะกลายร่างทีก็คือตัวหักอย่างกับ Train to Busan อ่ะ ทางติ่งก็คือแบบ โผล่มาทีก็ตกใจอยู่นะ เอาจริงๆอ่ะซีรีส์เล่าเรื่องได้ทันเหตุการณ์มากๆเลยนะคะ ในเรื่องอ่ะจะเป็นช่วงที่เขาเอาชนะโควิด-19 ได้แล้ว คนสามารถออกมาใช้ชีวิตโดยไม่ต้องใส่แมสแล้ว แต่ก็มีการเฝ้าระวังโดยการใช้เจลล้างมือตลอดเวลาอย่างงี้ ติ่งชอบที่ซีรีส์เล่าเรื่องสืบสวนตามหาต้นตอในการติดเชื้อนะคะ ควบคู่ไปกับความรักของพระนางซึ่งเขาทำได้น่ารักมาก เคมีของสองคนนี้ดีมากจริงๆนะคะ เขาไม่ได้บอกรักกันน่ะ แต่เราก็รู้ว่าเขาเป็นห่วงเป็นใยกันมากเหลือเกินนะคะ แล้วติ่งชอบ detail ที่เขาใส่มาตอนที่สองคนนี้เขาย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วพระเอกอ่ะเอารูปคู่สมัยม.ปลายที่แบบว่าพระเอกชอบนางเอกเนี่ยมาใส่มาติดไว้ที่ ฝาบ้านนะทุกคนติงรู้สึกแบบฉันชอบ detail แบบนี้ แล้วพระเอกก็คือคลั่งรักเหลือเกินนะคะ นางเอกอะอยากมีบ้านในฝันใช่ไหม อยากจะตกแต่งแบบตามสไตล์ที่ตัวเองอยากได้อย่างเงี้ย แล้วพระเอกก็ตามใจทุกอย่างเลยนะคะ ในขณะที่นางเอกเป็นคนที่สนใจรายละเอียด detail เล็กๆ เช่นก๊อกนี้ต้องเปลี่ยนพื้นอยากได้แบบนั้น อยากได้โทนสีแบบนี้ พระเอกก็โอเคได้ได้ติงแบบ น่ารัก ตามใจเก่งมากนะคะ แล้วพอมาดูที่ห้องนอนเนี่ย ก็จะเห็นว่าสองคนนี้เป็นคนต่างสไตล์กันมากจริงๆ นางเอกเป็นคนที่ชอบของตกแต่งในสไตล์อุ่นๆนะคะ ไม่ไม้ โทนสีเหลืองๆนวลๆอย่างเงี้ย สังเกตว่าเตียงนางเอกอ่ะ ก็จะเป็นเตียงไม้ใช่ไหม โคมไฟก็จะดูอุ่นๆ โทนฝั่งนางเอกมันจะดูอุ่นหมดเลย ในขณะที่ฝั่งพระเอกอ่ะจะเป็นสไตล์แบบ modern นะคะ เวลามองจากมุมบนอ่ะ สองคนนี้แตกต่างกันมากๆ แต่พออยู่ด้วยกันแล้วมันลงตัวสุดๆ ขอชมหน่อยเรื่องนี้เนื้อเรื่องเดินไวนะคะ แล้วก็ภาพสวยมาก คือเขาใช้ภาพอะเล่าเรื่องแทนการใช้คำพูดอะได้ดีมากๆเลย อย่างตอนที่นางเอกไปตรวจเชื้อใช่ไหม แล้วก็ต้องนอนพักดูอาการนะคะ ในที่พักแห่งหนึ่ง แล้วพอซูมไปที่นางเอกดูไม่มีอะไรใช่ไหม พอซูมเอาออกมาเท่านั้นแหละจ้ะทุกคนแบบ เฮ้ยน่ากลัวกรุบตอนนี้ติงดูมา 2 ตอนจากทั้งหมด 12 ตอนเองอะทุกคนรีบตามมาตามนะคะ ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวโรแมนติกระทึกขวัญมีซอมบี้โผล่มากรุบๆต้องโดนใจแน่ๆเลย ติงพูดเลยว่าถูกจริตติ่งมากๆทางเราลงแดงแล้วหนึ่งนะคะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป Viu WeTV แล้วก็ iQIYI นะคะ ซับไทยมาวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ แต่ติ่ง recommend ในแอป Viu นะคะ เพราะว่าซับไทยเขามาไวมากมาตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยยุนเซบอมรับบทโดยฮันฮโยจู ในเรื่องเธอจะเป็นคุณตำรวจหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายนะคะ สวยด้วยต่อสู้เก่งด้วยนะ ติ่งยกตัวอย่างผลงานก่อนหน้านี้ของเธอมา 3 เรื่องนะคะ มีเรื่อง W2 Worlds Spring Walls ดนตรีรักหัวใจปรารถนา แล้วก็เรื่องธงอีจอมนางคู่บัลลังก์ ติ่งเปิดวาร์ป IG ให้นะ IG เธอชื่อ hanhyojoo 222 ค่ะ ตามมา follow กันได้ มีรูปน่ารักน่ารักทั้งนั้นอย่างรูปนี้นะคะ เป็นรูปที่เธอใส่ชุดตำรวจหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายเป็นครูฝึกอย่างนี้ ดูเหนื่อยมากจริงๆ หมดสภาพนะคะ ชุดน่าจะหนักแหละตะลัก แล้วก็มีรูปที่เธอใส่ชุดนักเรียนนะคะ EP แรกเลยทุกคน สวยมากคือหน้าเด็กขนาดใส่ชุดม.ปลายแล้วยังดูดีอยู่เลย แล้วก็มีรูปนี้ค่ะ เป็นรูปที่เธอใส่ตอนงานเปิดตัวซีรีส์นะคะ งานแถลงข่าวน่ารัก ต่างหูชาแนลด้วยอ่ะ สวยเด้อ ตามมา follow กันได้นะคะ hanhyojoo 222 ค่ะ จอนอียอนรับบทโดย parkhyungsik ในเรื่องเขาจะเป็นตำรวจสายสืบที่หล่อช่างสังเกตนะคะ แล้วก็มีความฝันอยากเป็นนักเบสบอลค่ะ ติงยกตัวอย่างผลงานก่อนหน้านี้ของเขามา 3 เรื่องนะคะ มีเรื่อง Strong Woman โดบงซุน สาวน้อยจอมพลังโดบงซุน ฮวารัง อัศวินพิทักษ์ชินลา แล้วก็เรื่อง The Air ค่ะ ติงเปิดวาร์ป IG ให้นะ IG เขาชื่อ PHS1116 นะคะ ตามมา follow กันได้ เพิ่งออกจากกรมมานะคะทุกคนแก้มก็จะแบบอิ่มๆหน่อยน่ารัก มีรูปล่าสุดที่เขาถ่ายแบบนะคะ หล่อเลยละจ้าบูการีนะคะ มีรูปที่เขาถือร่ม ฉากบนดาดฟ้าคู่กับนางเอกนะคะ หน้าเด็กอะใส่ชุดม.ปลายก็ยังขึ้นอยู่เลยอะ คลั่งรักมากแหละ <laughs> แล้วก็มีรูปที่เขาโปรโมท MV ให้ V นะคะ เขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ซีรีส์เรื่องฮวารังอัศวินพิทักษ์ชินลาแล้วนะ ตามมา follow กันได้ค่ะทุกคน PHS 1116 ค่ะ และคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย